สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงสถิตินะครับ ตัวที่ทุกคนรู้จักนะครับ ก็คือ Multiple Regression นะครับ หรือการวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับ เนื้อหาสาระในวันนี้เราจะพูดถึงตัวแปรอิสระที่มีการปรับลดค่านะครับด้วยค่าเฉลี่ยนะครับ หรือนะครับหลายๆ คนชอบเรียกว่าเป็น Mean centering regressor นะครับคำว่า Mean centering นั้นนะครับเป็นเทคนิคในการปรับข้อมูลนะครับเป็นการปรับค่าตัวแปรอิสระโดยลบจากค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งก็จะเรียกนะครับว่าเป็น Mean centering regressor นะครับเป็นการปรับตัวแปรนะครับที่ละม้ายคล้ายกับค่ามาตรฐานหรือ Z score นะครับโดยค่า Z score นั้นจะมีการปรับข้อมูลให้เป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0 และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 1 นะครับแต่ว่า Mean centering นั้นนะครับจะปรับเฉพาะค่าเฉลี่ยครับ แต่ไม่ได้ปรับสเกลนะครับ ก็หมายความว่า SD นะครับของ Mean centering จะยังเท่ากับ SD ของข้อมูลนะครับ ทีนี้นะครับ ทำไมจะต้องมีการปรับเป็น Mean centering นะครับ เพราะว่าเชื่อว่าจะช่วยแก้ไขปัญหา multicollinearity หรือ collinearity ในการวิเคราะห์ regression ได้นะครับ โดยเฉพาะตอนที่เราจะต้องมี interaction term นะครับ หรือสมการที่มี interact หรือสมการที่มี polynomial นะครับ term นะครับ เป็นสมการกำลังนะครับ อันนี้เป็นสมการ ปฏิสัมพันธ์ร่วมนะครับ ตัวการปรับข้อมูลนี้นะครับ จะทำให้เราได้ตัวแปรค่าใหม่นะครับตัวแปรเดิมแต่เป็นค่าใหม่นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ0นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่าเดิมนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างข้อมูลนางรองโปรเจกต์นะครับ ซึ่งก็จะมีนะครับจำนวนที่ดินถือครองเป็นไร่ พื้นที่ทำการเกษตรนะครับเป็นไร่ แล้วก็จำนวนสมาชิกในบ้านเป็นคน วัยแรงงานในบ้าน วัยแรงงานก็คืออายุ 10 นะครับ 15 ปีขึ้นไปไปจนถึง 10 59 60 ปีนะครับ วัยแรงงานก็คือ 15ถึง60 นะครับ 15 ปีถึง 60 ปีขึ้นไปนะครับ ว่าอยู่ในบ้านมีกี่คนนะ ตัวต่อมา เป็นจำนวนวัวควายที่เลี้ยงนะครับ ไว้ทำกสุสัตว์ วัวควายที่เลี้ยงในบ้านนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวเครื่องจักรกลครับ อันนี้นับเป็นชิ้นนะครับ ซึ่ง ตัวข้อมูลทั้งหมดนั้นนะครับ เป็นข้อมูลการสำรวจโครงการนางรองนะครับ ในปีคศ 1984 นะครับ โดยเป็นความร่วมมือระหว่างซีเบิร์ดนางรองกับสถาบันวิจัยประชากรนะครับมหิดลนะครับ ต่อมานะครับโครงการนางรองก็เป็นความร่วมมือระหว่าง IPSR กับ CPC นะครับที่ Carolina Population Center UNC ที่อเมริกานะครับทำการสำรวจในรอบถัดมานะครับ ก็คือรอบที่ 2 กับรอบที่ 3 นะครับสำหรับตัวข้อมูลนะครับเมื่อเรามาทำการวิเคราะห์ correlation เราจะพบว่า ข้อมูลนั้นนะครับมีความสัมพันธ์กันนะครับ ที่สูงเกินจุด75นะครับมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ทุกตัวสัมพันธ์กันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าตัวที่สูงนะครับมีอยู่ 2 คู่นะครับก็คือ ตัว own land กับ culture land ก็คือพื้นที่ถือครองกับพื้นที่ทำการเพาะปลูกนะครับ ตัวแปรตามนะครับในงานนี้ก็คือตัวแปรพื้นที่ทำการเพาะปลูกนะครับ จะเห็นว่ามีความสัมพันธ์กันสูง ในลักษณะตัวข้อมูลนะครับ ข้อตกลงของตัวแปรอิสระนะครับ จะต้องมีความสัมพันธ์กันไม่สูงนะครับ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร อิสระกับตัวแปรตามที่สูงเกินจุด75 ก็ถือว่าไม่ผิดเงื่อนไขนะครับ ตัวที่น่าจะมองหรือจับตาดูก็คือ จำนวนสมาชิกในบ้านกับจำนวนแรงงานในบ้านนะครับ ซึ่งมีความสัมพันธ์กันสูงนะครับเกินจุด75 นะครับ ตัวนี้ถ้าวิเคราะห์ร่วมกันแล้วน่าจะเกิดปัญหา collinearity หรือ ปัญหาที่ตัวแปรอิสระมีความสัมพันธ์กันสูงนะครับเกินไปทำให้ผลการวิเคราะห์อาจจะไม่น่าเชื่อถือนะครับ ทีนี้เมื่อเรานำข้อมูลนะครับตัวนี้ไปวิเคราะห์นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเราเจอว่ามันมีความสัมพันธ์กันสูงเนี่ยเราก็จะนำเข้าเฉพาะบางตัวนะครับ บางตัวก็ไม่นำเข้าอย่างเช่นตัวนี้นะครับ labor กับตัว จำนวนสมาชิกในบ้านนะครับ เวลาวิเคราะห์แล้วนะครับ จะต้องนำเข้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แทนมาการนำเข้าทั้ง 2 คู่นั้น จะทำให้ผลการวิเคราะห์นั้นจะเกิดปัญหา collinearity ได้นะครับ ผมก็ทดลองนะครับนำข้อมูลเข้านะครับ ให้ท่านได้ชมก่อนนะครับ ก็คือเอาตัวแปรทั้งจำนวนสมาชิกในบ้านกับตัว จำนวนแรงงานในบ้านนะครับ วิเคราะห์ก็ sig ทั้งคู่ครับ มีตัวแปรไม่ sig อยู่ 1 ตัวก็คือจำนวนสัตว์เลี้ยงนะครับไม่สัมพันธ์ไม่ significant นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราพิจารณาดูในที่ตัว โมเดลนะครับโมเดล sig นะครับอธิบายได้ประมาณ 63% นะครับ ตัวแปร sig เกือบทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัวจำนวนสัตว์เลี้ยง เมื่อดูที่ค่า tolerance กับ VIF นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ ก็ VIF นั้นนะครับไม่มากกว่า 5 ไม่มากกว่า 10 นะครับ อยู่ประมาณ 1 กับ 2 นะครับ ซึ่ง เมื่อดูคู่กับ tolerance แล้วนะครับ ถ้าค่าเข้าใกล้ 1 นะครับ แสดงว่ามีความสัมพันธ์กันน้อยนะครับ สัมพันธ์กับตัวอื่น อันนี้ก็อันนี้เป็นผลนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบกับการนำตัวแปร interaction ใส่เข้ามาในสมการนะครับ เมื่อเรานำตัวแปร interaction ใส่เข้ามาในสมการนะครับ เราจะเห็นว่า เกิดปัญหา collinearity ครับ อันนี้เป็น collinearity ทางเทคนิคนะครับ เพราะว่าตัวปฏิสัมพันธ์ร่วมนั้นก็คือตัวแปรที่เกิดจากการนำเอา ตัวแปรนะครับ บางตัวในสมการมา ปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปรปฏิสัมพันธ์ร่วมระหว่างจำนวนสัตว์เลี้ยงกับคนงานวัยแรงงานนะครับในบ้าน ซึ่งแต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อวิเคราะห์แล้วโมเดล sig ตัวแปรก็ sig ด้วยครับนะครับ p value น้อยกว่าจุด05นะครับ p value น้อยกว่าจุด05แสดงว่าทุกตัวแปรนั้น significant นะครับ แต่ว่านะครับ เมื่อเราสังเกตที่ tolerance กับ VIF จะเห็นว่าอันนี้นะครับเข้าใกล้ศูนย์ครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ 10 เกินขึ้นไปเนี่ยนะครับ แสดงว่าข้อมูลนั้นนะครับอาจมีปัญหา collinearity กับ multicollinearity ได้นะครับ อันนี้เป็นนะครับ ตัวที่นะครับสะท้อนว่านะครับการวิเคราะห์นั้นน่าจะมีปัญหา collinearity ในการวิเคราะห์นะครับเมื่อเราปรับข้อมูลนะครับ จากเดิมนะครับที่เป็นข้อมูลดิบนะครับหรือข้อมูลที่เก็บมาแล้วเนี่ยนะครับปรับเป็น Z score ครับ ปรับ Z score นี้นะครับจะเห็นว่าตัวค่า b กับ beta นั้นนะครับไม่เท่ากันเพราะว่าตัวแปรตามเราไม่ได้ใช้ Z score ด้วยนะครับก็ใช้ตัวแปรตามปกติ แต่ว่าตัวแปรอิสระนั้นปรับเป็น Z score นะครับเมื่อผลการวิเคราะห์แล้วเราพบว่านะครับ ตารางข้อมูลที่เป็น b กับ beta SE ต่างกันครับแต่ beta เท่ากันครับ beta เท่ากันนะครับ beta เท่ากัน ขณะเดียวกันค่า t ที่ได้ก็เท่ากันอีกนะครับ sig of t ก็เท่ากันอีก ค่า tolerance นะครับ tolerance เท่ากันอีกครับ VIF ก็เท่ากัน ดังนั้นตัวที่จะต่างกันก็คือ ค่า B กับ SE ที่ต่างที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับ การเราเอาตัวข้อมูลที่ไป transform นะครับ ข้อมูลเดิมไป transform เป็น Z score เมื่อวิเคราะห์แล้ว ค่า B กับ SE นั้นจะแตกต่างกัน แต่ว่าค่าอื่นนั้นเท่ากันหมดนะครับ แล้วรวมไปจนถึงผลของสมการด้วยนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวการนำเอา interaction ใส่เข้ามาครับ interact นะครับที่ใส่เข้ามานั้นนะครับ เดิมข้อมูลดั้งเดิมนั้นจะมีปฏิสัมพันธ์ร่วมทำให้เกิดปัญหา collinearity ในการวิเคราะห์นะครับ ดูจากค่า tolerance กับค่า VIF นะครับ ตัวเรา จำนวนสัตว์เลี้ยงกับตัวแปรปฏิสัมพันธ์ร่วมนะครับ ซึ่ง เมื่อเราทำการปรับเป็น Z score นะครับ แล้วรันอีกครั้งพร้อมกับตัวแปร interact ครับ สิ่งที่เราพบก็คือว่าข้อมูลนั้นเหมือนกันหมดนะครับยกเว้นตัว constant กับตัว อะไรครับ ตัว collinearity statistic นะครับ ก็คือ tolerance กับตัว VIF ปรากฏว่า VIF นั้นลดลงครับVIF ลดลงจาก 10 นะครับ เหลือเพียง 2 นะครับ แล้วก็ตัว tolerance นั้นนะครับ ไม่ติดศูนย์แล้วนะครับ ไม่เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราใช้ตัวนี้เป็นตัวชี้วัด collinearity ในการวิเคราะห์นะครับ เราก็จะพบว่าเราไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องตัว collinearity ในการวิเคราะห์ที่มีตัวแปรที่เป็น Z-score นะครับ อันนี้ก็ถือว่า Z-score นั้นช่วยแก้ไขปัญหาเรื่อง collinearity กับ multicollinearity ได้นะครับ ทีนี้นะครับมาดูอีกตัวหนึ่งก็คือ mean centering ซึ่งเป็น ประเด็นนะครับ หรือตัวที่เรานำมาสู่การจะทำคลิปนี้นะครับตัว mean centering นั้นนะครับ จะคล้ายกับตัวข้อมูลที่ไม่ได้ปรับนะครับ ยกเว้นตัวเดียวคือ interception นะครับ หรือ constant นะครับ ตัวที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอื่นๆนั้นเหมือนกันหมดนะครับ มีเพียง constant นะครับที่ b ก็ต่างกัน รวมไปจนถึง se รวมไปจนถึงค่า t นะครับอาจจะแตกต่างกัน ทีนี้เรามาดูเมื่อนำ interact ใส่เข้ามาในโมเดลนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรที่ไม่ปรับแล้วมี interact ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปรที่ปรับเป็น mean centering แล้วเราก็นะครับพบว่านะครับ ตัวเดิมนั้นที่มีปัญหาเรื่อง tolerance กับ VIF นะครับ ที่มีนัยยะว่าน่าจะมีปัญหา collinearity ในการวิเคราะห์นะครับ ก็ถูกปรับนะครับให้มีอยู่ใน ระดับที่นะครับไม่น่าจะมีปัญหาเรื่อง collinearity ในการวิเคราะห์จากเดิมที่ 10 กับ 12 เหลือแค่ 2 กับ 1 นะครับ ดังนั้นถือว่าการใช้ mean centering เองก็ช่วยแก้ไขปัญหา collinearity และ multicollinearity ในการวิเคราะห์ที่มี interaction term ได้ตามที่เราได้ ทบทวนนะครับ ทบทวนวรรณกรรมมานะครับ เพราะว่ามันก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหา ตัว collinearity ได้อย่าง ที่เราทบทวนมานะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับ descriptive ของตัวแปรที่ใช้รันบ้างนะครับ จำนวนข้อมูลนั้นนะครับ นี่คือข้อมูล ตัวที่นำเข้าสู่การวิเคราะห์นะครับตัว Z score นั้นจะปรับ mean เป็น 0 นะครับ ตัวนี้คือ 0 นะครับ นะครับ ก็หมายความว่าจุดนะครับ 0.00 ไล่ไป 7 หลักครับนะครับขยับไป 7 หลัก ก็คือเข้าใกล้0นะครับ หรือมีความหมายว่าเป็น0นะครับ ตัว standard deviation เท่ากับ 1 นะครับ Z score นะครับจะปรับ ตัว mean เท่ากับ 0 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 1 นะครับ แล้วรวมไปจนถึงการปรับค่าต่ำสุดสูงสุดด้วย อันนี้เป็นผลเนื่องมาจากการปรับเป็น Z score นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น mean centering นั้นจะมีการ ขยับเฉพาะตัว ค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ย ตัว center นั้นนะครับ ขยับเป็น0นะครับ ดังนั้นนะครับก็คือขยับจากตัวนี้นะครับให้เป็น0โดยเอาตัวนี้บวกกับตัวนี้เราก็จะได้ค่าอะไรครับสูงสุดนะครับ อันนี้ก็คือแล้วเอาตัวนี้นะครับ บวกกันนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ลบเป็นลบนะครับ เป็นลบก็จะได้นะครับตัว ลบ23นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับลบ 23.96 นะครับลบจาก 0 อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว mean centering นะครับ แม้ว่า mean centering นั้นจะปรับตัวเลข แต่ว่าเป็นการปรับแค่ เอาไป ลบนะครับเอามาว่าเอาเครื่องค่าเฉลี่ยนะครับของข้อมูลของตัวแปรนั้นมาลบกับค่านะครับ ดังนั้นค่าเฉลี่ยจึงเป็น 0 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยังคงเท่าเดิมครับนะครับ เห็นไหมครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ SD นะครับ Standard Deviation ยังคงเท่าเดิมครับ ทีนี้ผมก็มาเปรียบเทียบให้นะครับ ระหว่างตัว ข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดเราเอาข้อมูล เดิมไปนะครับ ข้อมูลจริงๆเข้าไป แล้ววิเคราะห์แบบมีตัว interaction term เข้าไป นั้นจะเกิดปัญหาตัว collinearity นะครับ เมื่อปรับข้อมูลเป็น Z score ก็นะครับปัญหา collinearity ก็จะลดลงนะครับ รวมไปจนถึงการใช้ mean centering ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นระหว่าง mean centering กับตัว Z score นั้นนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าการอ่านค่าจะต่างกันครับ การอ่านค่าของตัว Z score เราจะอ่านว่านะครับ อันนี้ผมจะอ่านเฉพาะตัวเดียวนะครับ เมื่อนะครับควบคุมปัจจัยอื่นๆ ให้คงที่นะครับ พื้นที่ถือครองนะครับ ตัวนี้พื้นที่ถือครองนะครับ เพิ่มขึ้น 1 SD คำว่าเพิ่มขึ้น 1 SD คือหน่วยของมันนะครับเพราะว่าหน่วยของ Z score นั้นเป็น SD Standard Deviation นะครับ เมื่อพื้นที่ถือครองนะครับเพิ่มขึ้น 1 SD จะทำให้พื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้น 14.650 SD นะครับ หรือ Standard Deviation ดังนั้นนะครับ การที่เราจะเข้าใจความหมายของมันบางครั้งเนี่ย มันอาจจะเข้าใจยากนะครับ คือมันไม่ใช่รูปธรรมนะครับ มัน มีความเป็น abstract อยู่นะครับ ทีนี้เปลี่ยนมาดูที่ตัว mean centering นะครับ mean centering นั้น อันนี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ ตัว mean centering นั้นนะครับ ก็จะ มีความหมายว่าเมื่อควบคุมปัจจัยอื่น ๆ ให้คงที่นะครับ พื้นที่ถือครองเพิ่มขึ้น 1 ไร่ จะทำให้พื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นจุด678 ไร่นะครับ เหตุผลที่เรายังอ่านคล้าย ๆ กับการวิเคราะห์ regression แบบธรรมดานะครับก็คือนะครับ slope เหมือนกันนะครับ ตัวหน่วยเหมือนกันเพียงแต่ว่าขยับตัว center นะครับ จากค่าเฉลี่ยเดิมให้เป็นศูนย์เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นนะครับข้อดีของ mean centering จึงมีข้อดีอยู่ 2 ประเด็นนะครับ 1. ตัว mean centering เองเนี่ยครับสามารถอ่านได้เหมือนกับตัวการวิเคราะห์ regression ทั่วไป 2 นะครับการอ่านค่าตัวนี้นะครับ ยังสามารถที่จะทำให้ค่านะครับ VIF นะครับไม่เข้าใกล้ 10 นะครับไม่สูงรวมไปจนถึง tolerance นั้นไม่เข้าใกล้0นะครับ tolerance ไม่เข้าใกล้0ส่วน VIF นั้นนะครับอยู่ ห่างจาก 5 กับ 10 นะครับ ซึ่งก็ถือว่า ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่อง collinearity นะครับผมก็ขอสรุปนะครับ ตัว mean centering นั้นนะครับเหมาะที่จะใช้กับตัวแปรที่มี interaction term อย่างที่ข้อแนะนำเราได้กล่าวขึ้นตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ซึ่งก็จะช่วยเรื่องปัญหาเรื่อง collinearity นะครับ ข้อมูลที่มีตัวแปรอิสระที่มีความสัมพันธ์กันสูง ตัวแปรอาจจะไม่ sig นะครับ เราอาจจะนำตัวแปร interaction เข้ามาสู่การวิเคราะห์ แต่เมื่อนำตัวแปร interaction เข้ามาสู่การวิเคราะห์ แล้วอาจจะมีนะครับ ปัญหาเรื่อง collinearity กับ multicollinearity ได้ การ transform ข้อมูลเป็น Z-score หรือ mean centering นั้นก็จะช่วยปรับค่า tolerance กับ VIF ได้นะครับ แต่ว่าแม้ว่า Z-score กับ mean centering นั้นจะช่วยปรับได้ แต่ว่าการอ่านค่าแปรผลนั้น mean centering นั้นทำได้เข้าใจได้ง่ายกว่า เหมือนกับการวิเคราะห์ข้อมูลปกติ แต่ Z-score นั้นจะมีการอ่านค่าที่ค่อนข้างยุ่งยากครับ หรือเข้าใจยากตีความยาก ดังนั้นนะครับการใช้ mean centering จึงถือว่าเป็นวิธีการหรือทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในการนำมาปรับข้อมูลนะครับที่มี interaction term แล้วทำให้สามารถการอ่านค่าแปรผล และสามารถที่จะนะครับ ขจัดปัญหาเรื่อง tolerance กับ VIF ไปได้ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมใน 2 ช่องทางใน YouTube และ Face ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ